ข้าวคลุกกะปิ เครื่องปรุงมากมาย หมูหวานทำ1วันล่วงหน้าได้ ส่วนประกอบทุกอย่างต้องอร่อย ได้แก่ หมูหวาน กุนเชียง กุ้งแห้งทอดกรอบ ไข่เจียว แล้วตัวข้าวจะคลุกกะปิอย่างไร หมูหวานจะทำยังไงให้หวานพอดี ไม่เค็มเกินไป และหมูไม่แข็ง ต้องทดลองทำหลายๆครั้ง แล้วจะได้ที่ กุนเชียงก็ต้องเลือกซื้อจากที่ที่เราชอบที่สุด กุ้งแห้งต้องตัวขนาดพอดี
หอมอยู่แล้ว
ทอดแล้วกรอบ
ไปย่างก็ได้
นี่คือตัวอย่างของการคลุกข้าวค่ะ กะปิผัดน้ำมันให้หอม แล้วเติมน้ำนิดๆ แล้วจึงเอาข้าวลงไปคลุก เวลาคลุกก็พยายามอย่าให้ข้าวมันหัก กดได้ค่ะ คลุกไปคลุกไปให้ทั่ว ใช้ไฟพอดี ไม่แรงเกิน
พูดถึงคล้ายไอ้
ไม่ค่อยเกิน ผัดไปจน
อะไรนะกระบวยคล้ายๆกระบวย
เข้ากันดี มะม่วงก็ซอยให้พอดีคำ อย่าให้ใหญ่เกินไป ถั่วฝักยาว ลวกน็อกน้ำเย็น แล้วก็เอามาซอย ค่ะ ขั้นแรก หัดทำหมูหวาน ให้มีความนุ่มพอดี หวานพอดีอย่าให้แข็ง แล้วก็โชคดีสำหรับข้าวคลุกกะปิค่ะ สวัสดีค่ะ